สวัสดีค่ะ Topsib เบียน โลกเราอาจมีสัตว์หลายชนิด ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็มีรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันไป จนกระทั่งมีคนไปพบสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ ถึงกับอึ้งไปเลย เพราะหน้าตาแปลกชวนอึ้ง หายากมากๆ บางตัวรูปร่างอย่างกับหลุดออกมาจากนอกโลก บางตัวมีอวัยวะพิเศษเพิ่มขึ้นมาเพียบ เผลอๆพบได้แค่ตัวเดียวในรอบ 1,000 ปีด้วยเลยละมั้งเนี่ย จะมีตัวอะไรบ้าง เตรียมใจพร้อมแล้วก็ลุยเลย น้องหมาไซคลอป สัตว์ประหลาดตาเดียวอาจไม่ได้มีแค่ในหนังหรือตำนานเท่านั้น บนโลกเราก็มีจริงๆนะทุกคน เพราะน้องหมาน้อยตัวนี้มีดวงตากลมๆ แปะอยู่กลางใบหน้า ไม่มีจมูก มีลิ้นสองอันโผล่ออกมาจากด้านข้างของศีรษะ พร้อมกับผิวสีซีดๆ จนดูเหมือนสัตว์ประหลาด นั่นจึงเป็นที่มาของชื่อไซคลอปแบบเดียวกับยักษ์ตาเดียวในตำนานกรีกโรมัน น่าเศร้าที่มันมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน ไซคลอปได้จากไปเพราะการหายใจที่ยากลำบาก โดยสัตวแพทย์กล่าวว่า ความผิดปกติของเจ้าไซคลอปนั้น อาจเกิดจากการที่แม่ของมันได้รับสารพิษอะไรบางอย่างเข้าไป ในระหว่างที่กำลังตั้งครรภ์จึงส่งผลถึงเจ้าตัวน้อยนี้ให้เกิดมามีอวัยวะผิดรูปร่างไปนั่นเอง งูสามตา การเจองูในออสเตรเลียไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะพวกมันสามารถโผล่ให้คนตกใจได้ทุกที่ ทั้งในป่า ชายหาด หรือในรถยนต์ เชื่อว่าคงไม่มีงูสามตาไปเจอตัวได้ง่ายๆแน่ แต่ในเมืองฮัมตี้ดู มีคนไปพบกับงูหลามคาเพชรตัวเป็นๆ โดยตรงหน้าผากมีดวงตาโผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งดวง ราวกับสิ่งมีชีวิตในตำนาน เจ้าหน้าที่ที่พบได้นำเจ้ามอนตี้มาเอ็กซเรย์ดู พบว่ามันมีกะโหลกเดียวมาตั้งแต่แรก โดยเกิดจากภาวะโพลีเซฟาลีที่เป็นการพัฒนาในระยะตัวอ่อนที่ไม่สมบูรณ์ จนเกิดภาวะอวัยวะงอก หรือผุดขึ้นมาเพิ่ม ที่สำคัญเคสแบบนี้หายากมากๆ เผลอๆพันปีเจอครั้งหนึ่งด้วย จะว่าไป ถ้ามาเจอบ้านเรา เราว่าป่านี้คงมีลุงลุงป้าป้ารอโชคดีกันเพียบ แมวมีปีก ทาสแมวทั้งหลายอาจจะต้องใจละลาย เมื่อได้เห็นแมวมีปีกของจริง อะไม่ใช่ตุ๊กตาหรือสัตว์นำโชค น้องเป็นแมวตัวจริงเสียงจริง ถูกพบที่ฉงชิ่งประเทศจีน มีชื่อน่ารักน่ารักว่า Wings พอเมื่อมันอายุได้1 ขวบ ก็มีอวัยวะคล้ายปีกงอกออกมาจากกลางหลัง พอมาเจอกับขนสีขาวฟูเลยยิ่งดูเหมือนแมวนางฟ้าไปกันใหญ่ ซึ่งชาวบ้านและชาวเน็ตที่เห็นก็พากันเดาไปต่างๆนานาว่า อาจมาจากพันธุกรรมผิดปกติทำให้มีกระดูกผิดรูป หรือไม่ก็อาจจะเกิดจากสารเคมีที่แม่แมวได้รับในระหว่างตั้งท้อง แต่ถึงอย่างนั้นปีกของเจ้าวิงส์ก็ไม่ได้ส่งผลร้ายต่อร่างกายของมัน เจ้าเหมียวยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่า ปีกที่เห็นเนี่ยใช้บินไม่ได้นะ บาง ทำเอาชาวเน็ตถึงกับอึ้งเมื่อพบกับภาพสิ่งมีชีวิตหน้าตาประหลาดในท่าหงายท้อง ตัวสีชมพูอมแดง ด้านข้างมีผังผืดติดกัน ที่แรกก็เข้าใจกันไปต่างๆนานาว่าเป็นเอเลี่ยน สุดท้ายก็มีคนมาเฉลยว่ามันคือตัวบ่าง หรือพุงจง สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เสียงร้องน่ากลัวเหมือนผี พบได้มากในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชอบอยู่บนต้นไม้สูง ห้อยหัวลงมาคล้ายค้างคาว และชอบออกมาแค่เวลากลางคืน แต่ความเจ๋งของมันไม่ใช่การหาตัวได้ยาก แต่เพราะมันสามารถโฉบไปมาบนอากาศ ได้ด้วยผิวหนังคล้ายพังผืดยาว ตั้งแต่ใบหน้าไปจนถึงปลายนิ้วและหาง เมื่อกางออกมาจะช่วยให้มันร่อนถลาไประหว่างต้นไม้ได้ราวกับกำลังบิน และไปได้ไกลกว่า 60 เมตรเลยทีเดียว แม้จะโล่งใจที่ไม่ใช่ตัวประหลาด แต่ดูดีๆ ก็แอบขนลุกเหมือนกันนะ หมูหน้าคล้ายคน นี่ไม่ใช่ผลงาน Photoshop แต่อย่างใด มันคือหมูกลายพันธุ์ตัวจริงที่ถูกพบในประเทศจีน มีลักษณะแปลกอย่างเหลือเชื่อ ตรงที่หน้าเหมือนคนกำลังตกใจ ใบหูแบนแนบไปกับหัว ดวงตาเหมือนจะถลนออกมา แต่สิ่งที่ชวนอึ้งกว่า ไม่ควรมาอยู่บนใบหน้าเลยก็คือ เนื้องอกคล้ายงวงช้างตรงกลางหน้าผาก แน่นอนว่าหลังจากภาพของเจ้าหมูหายากตัวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ทำให้เจ้าของลูกหมูน้อยตัวนี้ได้รับข้อเสนอทางโทรศัพท์เป็นเงินมหาศาล แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ยอมขาย เพราะตั้งใจว่าจะเก็บลูกหมูตัวนี้ไว้ ให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชม แต่น่าเศร้าที่แม่หมูไม่ยอมให้มันกินนม อีกทั้งเจ้าหมูน้อยก็ไม่ยอมดื่มนมจากขวดอีก ก็เลยเซกู๊ดบายไปอย่างน่าเศร้า สุนัขสองจมูก เราอาจจะเคยเห็นหมาสามหัวในหนังดัง แต่เคยเห็นหมาที่มีสองจมูกกันไหมเอ่ย ไม่เคยเห็นละสิ งั้นไปพบกับเจ้าโทบี้ สุนัขพันธุ์ออสเตรเลียนเชพเพิร์ดที่เกิดมาพร้อมกับจมูกสองข้างบนใบหน้า ซึ่งเป็นผลมาจากข้อบกพร่องของเพดานปาก ทำให้จมูกของมันแยกออกจากกัน โดยมันถูกเก็บมาจากข้างถนน และนำไปไว้ที่ศูนย์พักพิงสัตว์ในแคลิฟอร์เนีย แต่ไม่มีคนมารับเลี้ยงสักที จนกระทั่งเจ้าของคนปัจจุบันได้ยินเรื่องราวของมัน จึงติดต่อขอรับเลี้ยงทันที และแม้ว่าโทบี้จะมีจมูกเพิ่มเข้ามา ก็ไม่ได้ส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่แต่อย่างใด มันกลับแข็งแรงและร่าเริงดี เป็นที่รักของน้องๆหนูๆแบบสุดๆ เผลอๆอาจช่วยมันหายใจคล่อง และดมกลิ่นได้ดีกว่าหมาตัวอื่นๆไปอีกก็ได้ ออกโทโกต แพะส่วนใหญ่มีสี่ขา แต่เจ้าของฟาร์มและชาวเน็ตถึงกับอึ้ง เมื่อพบว่าลูกแพะแห่งโครเอเชียตัวนี้มี8ขา ยังไม่พอ น้องยังมี2เพศด้วย สร้างความประหลาดใจกับทุกคนที่ได้พบเห็น ยังไงก็ตาม จากลักษณะที่เด่นและแปลกเกินใคร เจ้าของฟาร์มจึงตั้งชื่อให้ลูกแพะ 2 in 1 นี้ว่า ออกโทโกต สัตวแพทย์สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากภาวะแฝดกาฝากหรือแฝดปรสิต ซึ่งเป็นการที่แฝดไม่ได้แยกจากกันตั้งแต่แรก และคู่แฝดเกิดหยุดการพัฒนาร่างกายไปตั้งแต่ยังเป็นตัวอ่อน เมื่ออีกฝ่ายเกิดมาจึงมีอวัยวะบางส่วนของอีกฝ่ายที่หยุดการเจริญเติบโตไปแล้วออกมาด้วย ถือว่าเป็นเคสที่หาได้ยากมากๆ ราวๆ2จาก 5 ล้านเคสทั่วโลก แม้แพทย์จะบอกว่าแพะตัวนี้มีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน แต่เจ้าของฟาร์มก็ยืนยันนักหนาว่าจะดูแลมันเป็นอย่างดี เป็ดสี่ขา ถ้าพูดถึงสัตว์สี่ขาคงไม่รู้สึกแปลกอะไร แต่ถ้าบอกว่าสัตว์ชนิดนั้นคือเป็ดแล้วก็ต้องมีคนตกใจกันบ้างแหละ และมีอยู่จริงด้วยนะ เป็นเป็ดตัวหนึ่งในฟาร์มที่ลุยเซียนา เจ้าของเล่าว่าเห็นเป็ดฟักไข่มาเป็นพันๆใบแล้ว แต่เมื่อเจอเจ้าตัวนี้ที่ฟักออกมามีสี่ขา ก็เล่นเอาอึ้งไปเลยเหมือนกัน ยังไงก็ตาม เจ้าโดนัลก็ได้รับความรักจากครอบครัวเป็นอย่างดี และมันมีชื่อเสียงโด่งดังทันทีที่ลูกสาวของเจ้าของฟาร์มโพสต์รูปมันลงเฟซบุ๊ก นับว่าโชคยังดีที่ขาสองข้างที่เกินมานี้ ไม่ได้ทำให้โดนัลเป็นอันตราย หรือใช้ชีวิตลำบากแต่อย่างใด เพียงแค่ต้องไปเข้ารับการกายภาพบำบัดที่คลินิกสัตว์ทุกวัน เพื่อให้สามารถเดินได้ปกตินั่นเอง หมูสองหัว เมืองจีนอาจจะเต็มไปด้วยอะไรแปลกๆ ชวนช็อกอยู่ตลอด และครั้งนี้ก็ไม่ผิดหวัง เพราะที่นั่นมีสัตว์แปลกอย่างหมูสองหัวอยู่ด้วย ในปี 2013 ที่มณฑลเจียงซี มีหมูสองหัวตัวหนึ่งถือกำเนิดขึ้นมา มันมีจมูกสองอัน หูสองใบ แต่ทั้งสองหัวนั้นใช้ดวงตาร่วมกัน ไม่เพียงเท่านั้น ในปี 2015 หมูสองหัวอีกตัวถูกพบในนครเทียนจิน เจ้าตัวนี้มีสี่ตา สองปาก และมีสามใบหู แถมขาของมันก็เล็กและอ่อนแอมาก เพราะต้องรับน้ำหนักหัวทั้งสองเอาไว้ แต่ปากทั้งสองของมันสามารถกินอาหารได้ตามปกติ ซึ่งทั้งสองเคสนี้ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าน่าจะเป็นผลจากการที่ตัวอ่อนไม่ได้แยกจากกันอย่างสมบูรณ์ ส่งผลให้ร่างของทั้งคู่ติดกัน แต่มีอวัยวะบางส่วนแยกออกมา ยังไงก็ตาม แม้สำหรับพวกเราจะเป็นอะไรที่ Amazing สำหรับพี่จีนแล้วถือว่าไม่ได้แปลกใหม่แต่อย่างใด แรคคูนเผือก เจ้าสัตว์ขนฟูนุ่มตัวนี้ไม่ใช่ตุ๊กตาหมี แต่มันคือแรคคูนเผือก จัดว่าหาได้ยากมาก และมีโอกาสเกิดได้เพียง 1 ใน 10,000 ถึง 20,000 ตัวเท่านั้น หายากจนหลายคนไม่คิดว่ามันมีอยู่จริง และบางครั้งก็เข้าใจผิดไปว่ามันคือตัวโอพอสซัมไปอีกแน่ ส่วนความขาวของมันนั้นเกิดจากการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมทำให้มันไม่มีสีและลวดลายแบบแรคคูนตัวอื่น ใต้ตาเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ หรือไม่มีเลย จมูกและปลายนิ้วเป็นสีชมพู มันอาจจะดูน่ารักน่าเอ็นดูในสายตามนุษย์ แต่บอกไว้เลยว่าสำหรับแรคคูนนั้นไม่ใช่เรื่องดีแน่ เพราะการที่แรคคูนมีสีแปลกขนาดนี้ จะทำให้มันตกเป็นเป้าหมายได้ง่าย และมีโอกาสรอดชีวิตจากนักล่าในธรรมชาติได้น้อยมากๆ ปลาดุกถ้ำสีทอง เมืองไทยมีนิทานเรื่องปลาบู่ทอง เมืองนอกก็มีปลาดุกทองนะจ๊ะ เจ้าปลาสีทองอร่ามตนนี้มีชื่อว่าปลาดุกถ้ำสีทอง มันไม่ใช่สัตว์ในตำนาน หรือเกิดจากการกลายพันธุ์แต่อย่างใด เพียงแต่หายากมาก พบได้แค่ที่แหล่งน้ำจืดเพียงแห่งเดียวบนโลกนี้ นั่นคือถ้ำไอกามัส ประเทศนามิเบีย มีความโดดเด่นตรงที่สีผิวเป็นแบบสีครีมผสมสีชมพู และเหลืองทอง มาจากการขาดแคลนเม็ดสีผิว ไม่เพียงเท่านั้นปลาชนิดนี้ยังตาบอดอีกต่างหาก แม้จะน่าเศร้าที่มันมองไม่เห็น แต่มันก็ดูไม่เดือดร้อนอะไร เพราะนิสัยรักสงบและชอบว่ายน้ำเอื่อยเฉยในถ้ำของมัน และที่สำคัญปลาดุกถ้ำสีทองยังใกล้สูญพันธุ์อีกด้วย แม้นักวิจัยพยายามจะขยายพันธุ์ของมันในสถานที่ทดลองแล้ว ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ผลแต่อย่างใด ซอส เราอาจจะเคยเห็นสัตว์ลูกผสมกันมามากมาย แต่เคยเห็นซอสกันหรือยัง อะ ถ้ายังก็มามุงด่วน ซอสหรือที่เรียกอีกชื่อว่าซีบรอย เป็นลูกผสมระหว่างพ่อพันธุ์ของม้าลายตัวผู้ และแม่ม้าตัวเมีย พอ featuring กันได้แล้ว ลูกออกมาก็เลยมีลักษณะหน้าตาเหมือนพ่อแม่ อีกทั้งลายบนตัวก็โก้เก๋อย่าบอกใคร ครึ่งตัวบนไม่มีลายเหมือนแม่ ส่วนครึ่งตัวล่างมีลายทาง เหมือนพ่ออย่างกับใส่แล็กกิ้งลายม้าลาย และมีอายุยืนได้สูงสุด 15-30 ปี ยังไงก็ตาม น่าเสียดายที่ซอสไม่สามารถผสมพันธุ์และให้กำเนิดลูกซอสต่อได้ ด้วยเหตุผลทางพันธุกรรม จากการผสมข้ามสายพันธุ์ จึงถือว่าเป็นอะไรที่หายากมาก rare item สุดๆไปเลยนะเนี่ย ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox ชมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย